ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปทอดพระเนตรวิดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลียณทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยเขตปทุมวันกรุงเทพเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์นั้น เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยเขตปทุมวันกรุงเทพนายอลัน แมคคินนอนเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยกล่าวในการนำสื่อมวลชนชมวิดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อปีพุทธศักราช 2505 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลียระหว่างพุทธศักราช 2513 ถึงพุทธศักราช 2519 ซึ่งมีสื่อมวลชนจากหลายสำนักเข้าร่วมทำข่าวว่าสืบเนื่องจากปีพุทธศักราช 2561 เจ้าหน้าที่สถานทูตได้ค้นพบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลียส่วนหนึ่งและคิดว่าน่าจะขยายทำสารคดีได้ จึงไปค้นหาต่อที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติออสเตรเลียได้พบวิดิทัศน์และพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในงานเลี้ยงต้อนรับครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อปีพุทธศักราช 2505 พร้อมวิดิทัศน์และพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาระดับเตรียมทหารณ King's School เขตปารามามัตตานครซิดนีย์และวิทยาลัยการทหารชั้นสูงที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงแคนเบอร์ราซึ่งไม่เคยเผยแพร่ต่อสาธารณะมาก่อนทั้งในประเทศออสเตรเลียและประเทศไทย นายอัลลันกล่าวอีกว่าสถานทูตคิดว่านี่จะเป็นผลงานสำคัญที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นจึงเริ่มทำสารคดีตั้งแต่ปี 2561 โดยนำเสนอวิดิทัศน์และพระบรมฉายาลักษณ์ในช่วงเวลาดังกล่าวพร้อมสัมภาษณ์พระสหายร่วมชั้นเรียนเช่นพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการคนปัจจุบันพลเอกเซอร์ปีเตอร์คอสโกรฟอดีตผู้สำเร็จราชการบอกเล่าเหตุการณ์ขณะทรงศึกษาโดยเป็นสารคดีความยาวประมาณ 18 นาทีที่ได้ปรึกษาสำนักพระราชวังและกระทรวงการต่างประเทศของไทยแล้ว ทั้งนี้ตอนแรกทำเป็นภาคภาษาไทย แต่ภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรก่อนหน้านี้ ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยให้ทำเป็นภาคภาษาอังกฤษด้วย อาจเพราะทรงอยากฟังเสียงต้นฉบับของพระสหายและบรรยากาศจริงในวิดีทัศน์จึงได้จัดทำเป็นฉบับภาษาอังกฤษด้วย และใช้ในพิธีที่พระองค์พร้อมพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ด้วย หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรผมได้กราบบังคมทูลเกล้าทูลกระหม่อมว่าตัวผมเองได้ดูสารคดีนี้มา10 กว่าครั้งแล้ว พระองค์รับสั่งกลับมาว่าทรงทอดพระเนตรสารคดีนี้มาหลายครั้งแล้วเช่นกัน แสดงว่าพระองค์ทรงพึงพอใจและเป็นสิ่งที่ผมยังจำขึ้นใจตอนเข้าเฝ้าถวายพระราชสารตราตั้ง พระองค์ตรัสว่ารักออสเตรเลีย ส่วนตัวคิดว่านี่จึงเป็นเหตุผลที่พระองค์และพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินมา นายอัลลันกล่าวด้วยน้ำเสียงประทับใจ